สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง Love Kaset Buriram นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาดูองุ่นเช่นเคยนะครับ ก็จะพามาดูว่ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับสำหรับองุ่นสายพันธุ์ เอส สี่สิบแปด หรือว่า Early Adora นะครับ เอส สี่สิบแปด นี่เป็นชื่อรหัสของเขานะครับ ส่วนชื่อพันธุ์ของเขาคือ พันธุ์ Early Adora นะครับ นี่ครับก็จะมีทั้งช่อที่สุกแล้วก็ช่อที่ยังไม่สุกทั้งแบบลูกอ่อนก็มีนะครับ นี่นะครับ ก็ส่วนช่อที่สุกเนี่ยเพราะว่าเขาออกมาก่อนนะครับ เป็นรุ่นที่ออกมาแรกๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะออกมารุ่นหลังหน่อยพวกนี้นะครับ ก็จะมีหลายสายหลายไซส์หลายขนาดนะครับ เพราะว่าเขาออกดอกไม่พร้อมกันนะครับ ช่อนี้ก็สียังไม่เต็มที่นะครับ จะเห็นว่ามีช่องแหว่งๆช่องโหว่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ลูกองุ่นแตกนะครับ ก็เลยต้องตัดออก ถ้าไม่ตัดออกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเป็นเชื้อราแล้วก็ไปติดลูกอื่นนะครับ ทำให้ลาม ทำให้องุ่นเน่าไปทั้งพวงนะครับ นี่นะครับ สีต้องสีดำ น้ำตาลเข้มเลยนะครับ ถึงจะทำการ ตัดได้นะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ผมโพสต์ลงไปในเฟซก็มีหลายท่านหลายคนมากมาสั่งจองไว้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้รับปากแล้วครับว่า จะ เอ่อ เอาไว้ให้นะครับ เพราะว่าก็ยังต้องดูก่อน เผื่อว่าเกิดปัญหาข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะ มีปัญหาอีกข้างหน้านะครับ เผื่อว่าองุ่นเน่าหมดเนี่ยไม่มีส่งนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ ต้องรอดูหน้างานอีกทีนะครับ ว่าองุ่นเนี่ย จะพร้อมที่จะตัดเอาไป ขายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ยังมือใหม่อยู่ นะครับ แต่คาดว่าน่าจะไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่า ตอนนี้ก็ลูกเขาก็ ถือว่าเริ่มโตแล้วนะครับ ลูกสวยแล้ว ปัญหาที่จะเจอก็คือปัญหาลูกแตกนะครับ ปัญหาลูกแตก ถ้าหมดหน้าฝนไปก็ปัญหานี้ก็จะไม่ไม่เกิดขึ้นแล้ว ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ปัญหาลูกแตกนี้เกิดจากที่องุ่นเนี่ยต้นองุ่นเนี่ยเขาได้รับน้ำเยอะเกินไปนะครับ ทำให้ลูกแตกนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่ฝนก็จะตกบ่อยทำให้แบบต้นองุ่นได้รับน้ำเยอะนะครับ ทำให้ลูกแตก นี่นะครับช่อแบบสวยๆนะครับ แต่ช่องเป็นช่องเป็นช่องนี่ก็คือรอยตัดลูกออกนะครับ เพราะว่าลูกเขาแตกนะครับ ลูกแตกเยอะมากนะครับ ก็จะมีช่อที่แบบว่า ตัดแต่งไปแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นช่อที่แบบตัดแต่งไปแล้ว ตัดตัดลูกออกไปแล้วนะครับ ช่อนี้ก็ยังแบบแน่นอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องมาเล็มๆออกนะครับ ลูกไหนที่แบบว่ามัน เอ่อแน่นๆนะครับ เดี๋ยวจะมาตัดออกนะครับ นี่ครับยังแน่นอยู่นะ ขนาดตัดออกไปบางส่วนแล้วนะครับ ตัด สองสาม รอบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาตัดตัดตัดลูกออกอีกนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยลูกจะแน่นนะครับ ลูกจะแบบว่าไม่โตนะครับ นี่ครับ ส่วนช่อนี้นะครับ ผมตัดออกไปนะครับ จะมีทั้งรอยแตกแล้วก็รอยตัดนะครับ ไอ้รอยตัดข้างบนนี่ผมตัดไปชิมนะครับ เพราะว่ามันมันสุกแล้ว ผลปรากฏว่ารสชาติอร่อยมากนะครับ แล้วก็กรอบกรอบมากอะ รสชาติกรอบ เนื้อสัมผัสนี่กรอบนะครับ แล้วก็รสชาติหวานนะครับ แล้วก็มาแล้วก็มีกลิ่นขององุ่นเนี่ยด้วยนะครับ ช่อนี้นะครับเป็นช่อที่แบบว่าใช้จิ๊บในการจุ่มยืดช่อหรือว่ายืดขยายผลเนี่ยเข้มเกินไปนะครับทำให้แบบขั้วใหญ่นะครับทำให้ขั้วใหญ่นะครับขั้วใหญ่มากไอ้พวกนี้ก็ขั้วใหญ่นะครับเนี่ยครับรอยตัดออกไปเยอะเลยนะครับไอ้พวกที่สุกก่อนนี่เป็นพวกองุ่นรุ่นแรกๆนะที่ออกดอกก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับองุ่นที่เห็นอยู่นี่ผมไม่ได้ตัดเอาลูกนะครับ ยังไม่ได้ทำการที่จะเอาลูกเลย แต่ว่าเขาเขาออกดอกมาก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นรอยที่ตัดออกนะครับ ลูกที่แตกนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ เขาออกดอกมาระหว่างที่ผมเลี้ยงกิ่งนะครับ แล้วระหว่างที่ผมเลี้ยงกิ่งเนี่ยผมก็จะตัดยอดยอดไหนที่ยาวเนี่ยผมก็จะตัดเบรกไว้นะครับ แล้วผลปรากฏว่าเขาออกดอกเขาออกดอกมา แล้วทีแรกเนี่ยผมตัดออกหมดเลยนะครับ พอเขาออกมาอีกรอบรอบสองรอบสามรอบที่สามผมถึงเอาไว้นะครับ คือเขาออกมาตลอดเลยนะครับ แต่ผมเพิ่งมาเอาไว้รอบที่สามนะ เพราะว่าเขาเริ่มเริ่มที่จะเห็นดอกเยอะนะครับ ผมก็เลยลองเอาไว้นะครับนี่ครับเป็นช่อที่แบบซอยลูกออกแล้วก็จะบางๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมาซอยออกอีกนะครับ เพราะว่าถ้าลูกเขาใหญ่ขึ้นไปเนี่ยเขาจะขยายแน่นไปอีกนะครับ เดี๋ยวต้องมาซอยออกอีกรอบนะครับ นี่นะครับ แน่นอยู่นะเนี่ย อันนี้ช่อช่อพวกนี้รุ่นหลังๆเนี่ยขั้วจะไม่ใหญ่แล้วนะครับขั้วจะเล็กแล้วเพราะว่าผมลดปริมาณจิ๊บจิ๊บในการยืดช่อหรือขยายผลเนี่ยลงนะครับ เพราะว่า <coughs> ถ้าใช้เยอะเนี่ยมันจะขั้วใหญ่เนี่ยครับ ลักษณะเนี้ยขั้วใหญ่มากเนี่ยครับรุ่นแรกๆที่ผมใช้ทดลองนะครับ ผมจะใช้ทดลองรุ่นแรกๆเนี่ยที่ผมใช้จิ๊บทดลอง ตอนที่เขาเป็นลูกแล้วผมจุ่มจิ๊บเพื่อขยายผลนะครับ แต่จิ๊บเนี่ยพอไปโดนลูกเนี่ยมันจะลื่นนะครับ แล้วก็น้ำน้ำน้ำจิ๊บที่ใช้ยืดยืดผลเนี่ยขยายผลเนี่ยมันจะไหลนะครับ ไหลออกไม่เกาะกับลูกองุ่น แต่มันไปเกาะกับขั้วองุ่นแทนนะครับทำให้ขั้วองุ่นเนี่ยใหญ่นะครับ ก็เลยทำให้ ขั้วองุ่นใหญ่เหมือนที่เห็นนะครับ นี่ครับช่อพวกเนี้ยก็คือตัดแต่ง พุนพุนลูกออกแล้วนะครับ ก็จะเห็นโล่งๆหน่อยนะครับ รสชาติดีมากนะครับสำหรับ เอส สี่สิบแปด กรอบมากนะครับ ต้องบอกว่ากรอบมาก กัดไปนี่นี่รู้เลยว่ากรอบ ดังเปาะเลยนะครับ กัดไปแล้วอะ เนื้อสัมผัสผิวสัมผัสของ เอส สี่สิบแปด นะครับ รุ่นรุ่นที่สองนี่น่าจะได้ลูกที่สวยอยู่นะครับ เพราะไอ้ลูกที่สุกรุ่นแรกนะครับ ผมไม่ได้ดูแลนะครับ ผมปล่อยเลย ผมปล่อย ผมว่าจะตัดทิ้งด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ลองเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ชิมรสชาตินะครับ ลูกก็เลยไม่สวยนะครับ ลูกไม่สวยแล้วก็ไม่ไม่ได้แต่ง ไม่ค่อยได้แต่งลูกเท่าไหร่นะครับ ส่วนรุ่นที่สองนี่นี่จะสวยหน่อยนะครับ จะทำการดูแลจะมีการห่อตั้งแต่ลูกยังเล็กนะครับ รุ่นนี้ผมห่อแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมถอดถอดถุงห่อออกเพื่อที่จะถ่ายให้ได้รับชมกันนะครับ ช่อนี้แบบยาวยืดสวยมากนะครับ แต่ว่ายังแน่นอยู่ ลูกยังแน่นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวจะทำการตัดแต่งออกอีกนะครับ <coughs> นี่นะครับ ไอ้พวกนี้คือรุ่นที่ออกมา รุ่นหลังนะครับ ลูกก็จะประมาณนี้แหละนะครับ รุ่นหลังนี่น่าจะได้ขายอยู่นะครับ แต่รุ่นแรกนี่น่าจะไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่า ลูกไม่สวยแล้วก็ มันไม่สวยเลย <laughs> ต้องบอกว่าไม่สวยเลยนะครับ ลูกไม่สวยแต่รสชาติดีนะครับ ไอ้พวกนี้แหละน่าจะได้ขายเป็นรุ่นที่สอง เพราะว่า เป็นช่อที่สวยนะครับ ลูกสวยไม่โดนพวกเพลี้ยไฟ นะครับ เพราะว่ามีการดูแลตั้งแต่ลูกเล็ก ไอ้รุ่นแรกอ่ะปล่อยเพลี้ยไฟเล่นงานจนแบบลูกลายหมดนะครับ แล้วลูกแตกก็อาจจะมีส่วนที่เพลี้ยไฟกินผิวผิวเปลือกขององุ่นไปนะครับทำให้แบบ ลูกแตกนะครับ อาจจะมีส่วนที่เพลี้ยไฟด้วยครับ นี่นะครับ ก็ รุ่นที่สองนี่จะสวยหน่อยนะครับ เพราะว่ามีการดูแลนะครับ รุ่นแรกนี่ปล่อยเลยตามเลยเลยไม่ได้สนใจเลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าจะตัดทิ้งนะครับ ส่วนรุ่นเนี้ยเขาออกมาเยอะผมก็เลยทำการดูแลซะนะครับ เดี๋ยวมีดมีด จะเรียกว่ามีดสองหรือมีดแรกดี ถ้าน่าจะอันนี้น่าจะเป็นมีดแรกนะ เรียกเป็นมีดแรกได้อยู่ ต่อไปมีดสองเนี่ยผมจะทำการตัดแต่งหลังจากที่เก็บผลผลิตไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ผลเยอะขนาดไหน อันนี้คือยังได้ผล ได้ผลไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่เยอะเลยนะครับ ต้องต้องเรียกว่าไม่เยอะเลย เพราะว่า บางกิ่งเนี่ยยังไม่มีลูกเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำการตัดเบรกยอดนะครับ ก็เลยไม่มีลูก ส่วนกิ่งที่แบบว่าตัดเบรกยอดก็จะมีลูกให้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ช่อพวกนี้คือช่อยาวมากนะครับ ยาวยาวกว่าไม้บรรทัดก็มีนะครับ แต่ผมตัด ตัดลูกออกเยอะนะครับทำให้มันดูบางๆหน่อยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ที่ผมจะลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ